ตู้ Camry Hybrid อี พี สอง ใช้เกจวัดตัวนี้ในการปล่อยน้ำยาทิ้งก่อน สวมเข้าไปที่ท่อ ท่อ มีคู่ H กับคู่ L สวมอยู่ตามท่อ แล้วเราก็ปล่อยน้ำยาทิ้ง แล้วก็ถอด จุดข้อต่อที่เป็นท่อแรงดันสูงและแรงดันต่ำที่เป็นคู่ L คู่ H ที่เห็นนั่นก็คือจุดที่ท่อเข้าท่อออก ให้ถอดออกก็คือ อที่เห็นสีดำๆตรงกลางนี้ ที่เห็นนี่เป็น ตู้ เป็นพลาสติก ข้างในก็ประกอบไปด้วยแผงคอยล์เย็นคานนี้ออกก่อน แล้วเราถึงมารื้อตู้ชุดภายใน มันก็มีน็อต ที่เห็นในหนึ่งตัว สองตัว ก็ถอดปลั๊ก ถอดปลั๊กไฟตัวนี้ออก วิธีการถอดพัดลม blower ปลั๊กจะเป็นการกดลงไป กดแล้วก็ดึง กดแล้วก็ดึงออกแบบนี้ อันนี้ลักษณะของตู้แอร์ที่เราทำการถอดมา หน้าตามันก็เป็นอย่างนี้ ตู้แอร์ก็อยู่ในช่องที่เห็นนะรูใหญ่ๆ ช่องของวาล์วอยู่ เราก็ดึงออกมา เมื่อดึงออกมาแล้วเราจะต้องทำการถอดฝาครอบ ชุดนี้ออกมา ไม่ต้องรื้อหมด ถือว่าเป็นการถอดถือว่าเป็นการถอด ชุดบน มันก็เห็นวาล์วมันมันก็จะเห็นตู้แอร์ตัวนี้ เราก็หยิบออกมา เมื่อเราประกอบฝาปิดเสร็จแล้วยึดน็อตมันก็ออกมารูปร่างลักษณะนี้ จุดนี้เป็นที่อยู่ของพัดลม blower ก็คือตัวนี้นั่นเอง ที่การเปลี่ยนตู้แอร์จาก อันเก่าไม่เก่าสู่อันใหม่ เราต้องระวัง ข้อควรระวังคือ สายเทอร์โมสตัท เราต้องเสียบตำแหน่งเดิมคือ ด้านนี้ ห้ามเสียบด้านนี้ไม่งั้นเราแอร์จะไม่ตัด แอร์ทำงานตลอดเวลา ในการสังเกตดูรอยร่องเดิมเก่า จะเสียบอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะดึงออกมา เดี๋ยวผมจะดึงออกมาให้ดู ดูตัวนี้ จะเสียบเข้าไปในรังรังผึ้ง เสียบเข้าไปตำแหน่งเดิม มันก็มันก็อยู่ลักษณะนี้สายตัวนี้ก็เอาไว้ต่อ เป็นปลั๊ก แล้วเราเอาฝาครอบปิดลงไป สังเกตเห็นว่า จุดรอยต่อนี่จะเป็น จุดที่เราต้องใส่วาล์ว ปิดลักษณะนี้ไว้จนกว่าเราจะประกอบ ฝาครอบปิดแล้วเราถอดออกใส่วาล์วที่หลัง เรากำลังใส่ ตู้แอร์หรือว่าชุดตู้แอร์ของ Camry อ๋อ
มาเอ้ย นี่แหละแบบนี้
เข้ารู ไอ้เพชรไอ้เพชรไอ้น้อยข้างล่างมีตำแหน่งรูน็อตอ่ะให้มันเข้ารูตำแหน่งน็อตข้างล่าง อันนี้จับเสียบ
ตอนนี้มันยังไม่เข้านะ
เอาบอกเขาว่าอยู่ซ้ายอยู่ขวาเขาว่าไป
อีกที ยาวๆเลย
นี่ยังเข้าตรงนี้ก่อนเลยมันรูนี่นี่น้ำนี่มันเข้าตรงนี้ มันจะอยู่ข้างบน
ลงอันนี้ออกก่อน ลงออกเลยเออ
แล้ว
ติดตัวนี้บ้าอะไรเนี่ย
เข้าไปนะ
นะข้างล่าง
เข้าแล้ว เขายัง
ยังเล็กข้างในยังไม่เข้า
ตัวล่าง
นั่นอีกได้ไหม
มันเข้าแล้ว
ยกฝั่งนี้ยกฝั่งนี้ยกฝั่งนี้
เออ
ไม่ลงไม่เข้ารู
มันไม่เข้าในข้างล่าง ไม่ตรงมา
เออ
น็อตมาใส่
แล้วก็
ดันขึ้นอีกได้ปะ
เดี๋ยวเราดูก่อนว่าตรงเนี้ยใส่นี่ได้ไหม
ทำไม
หรือบางทีอาจจะต้อง ล้มล้มมาก่อนหรือเปล่าให้มันตรงรูนี้อ๋อ ล้มเนี่ยหรือเปล่าหรือไง หรือยกได้อ๋อลองดู
ไม่ลง ต้องรอรอตัวมันปรับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอง
เออ
ไหนนะจุดไหนเนี่ย
ลองลองลอง ลองเชือกของ
เอ้ย วัน วันนี้ยังไม่ได้มันติดง่ายกว่านี้ หักให้มันงอลงก็
เอองอ เรือตัดทิ้งไหม
นะครับ
ตัดทิ้งไหม
คิดเลย
ให้ขาดเลย
เอาขาดเลยใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยว เฮ้ยเพชรอย่าดูถ่ายตรงนี้ดิ
มือกล้อง
จะถ่ายตรงที่คือตัด อันนี้ชำแหละ ให้ชำแหละ โอ้ร้อน
ได้แล้ว เดี๋ยวลุงว่าติดสายกาวนี่นะเดี๋ยวถอดสายกาวแป๊บนึงเออเบอร์สิบเบอร์สิบ
นะครับ เบอร์สิบนะ
ใช่
เห็นไหม ไปเลย นี่ครับ อู้ ถ่ายดูเป็น ร้อน
ช่วยเตือนเลยสายกาวเส้นนี้เดี๋ยวไม่ได้ใส่แล้ว พวกสตาร์ทไม่ติดอีก
ให้พี่ต้ม เรากินนะ ของคุณ
เอาละเพชรกด stop
พอแล้ว